ครับท่านผู้ชมรายการอโรคยานะครับสามัญประจำบ้านทุกวันนะฮะช่วงเช้าๆนะฮะตอน 7:05 น.นี่แหละพบกันนะครับเราจะพบกับอาจารย์ก็วันจันทร์กับวันศุกร์นะครับ
ครับ
แล้ววันศุกร์ตอนนี้ยังไม่ต้องมานะฮะอาจารย์จะไปยุโรป ใช่ไหมยุโรปนะฮะ
ครับไปยุโรป
ไปประมาณครึ่งเดือน
ครับกลับมา
กับกรกฎาคมจะแจ้งให้ทราบนะครับเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องไอ้ไส้เลื่อนนี่นะ
ต้นกรกฎาคมครับ ครับ
ไส้เลื่อนธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะถ้าไอ้ไส้เลื่อนที่ลูกอัณฑะนี่นะ
ครับอันนี้
อันนี้มันโอ้โหเดินไม่
เพราะมันไม่รู้ว่าเป็นไส้หรือเป็นอัณฑะ
เนี่ยมันใหญ่โตเหลือเกินบางทีนะ
ครับนั่นแหละ
บางคนมันหม้อตาเนี่ย
การแก้ไขทางการแพทย์ปัจจุบันเขาก็ผ่าตัดอย่างเดียว
โอ้ไม่ได้อะไรก็ผ่าอะไรก็ผ่า
แต่ว่าแพทย์พื้นบ้านเราจะให้กินผักกระเฉด
ผักกระเฉดนี่นะ
ครับการกินผักกระเฉดเป็นประจำเนี่ยมันจะทำให้ พวกหูรูดต่าง
เราไปผูกได้ไหมเอาหูรูดผูกด้วย
ๆอ๋อไม่ต้องเดี๋ยวมันควบคุมโดยธรรมชาติของมันเอง
เอาเลย
หูรูดของมันเนี่ยจะแข็งแรงจนไส้ไม่เลื่อนอ่ะ
เอาไม่เอามานะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เหนือกว่าผักกระเฉดก็คือผักกระฉูด
กระฉุด
ครับ
น้องกระเฉด
น่าจะเป็นพี่ไม่แต่ไม่รู้ใครเกิดก่อนเกิดหลังนะ
<laughs> ไม่รู้
ครับกระฉูดมันจะเหนียวกว่าสรรพคุณอ่ะมันเป็นตัวทำให้ฟื้นฟูหูรูด นะครับอย่างเรา คนสูงอายุส่วนใหญ่เวลาเบ่งปัสสาวะเนี่ย ไอ้มันไม่ได้เปิดหูรูดเฉพาะท่อปัสสาวะนะ
มันเปิดหมดเลยทวารเนี่ย
ครับมันเปิดอย่างอื่นบางทีมีผายลมออกหมดเบ่งปัสสาวะแต่ผายลมออก
เหรอ โอ้โห
คราวนี้บางทีอันนั้นมาแต่ลมเนี่ยบางทีมีทั้งน้ำทั้งเนื้อปนมาเงี้ย นั่นแหละครับคือหูรูดไม่ดีมันมีผลไอ้ พวกอะไรนะไส้เลื่อนก็มาจากหูรูดในร่างกายไม่ดีกล้ามเนื้อมันไม่แข็งแรงการกินผักกระฉูดเนี่ยมันจะทำให้เนื้อแน่นกล้ามเนื้อกระชับขึ้น
เลย บางทีคนยังไม่เข้าใจเพราะเราไม่ได้พูดตั้งนานแล้วนะไอ้กระฉูดกับกระเฉดเนี่ยนะ
ผักกระฉูด ผัก
สังเกตยังไงกระฉูดกับกระเฉดู
กระฉ ดเนี่ยมันขึ้นบนบกได้อยู่ในน้ำก็ได้แล้วมันไม่มีนม
ไม่มีนมขาวๆนะ
ไม่มีนมถ้ากระเฉดเนี่ยมีนม
แล้วเวลาเขามาวางขายมีนมติดมันไม่มีเขาเอานมออกเหมือนกันนะ
โอ้ยนี่ไม่ต้องหรอกคือถ้ากระเฉดเอานมออกเนี่ยมันยังมีร่องรอย
อ๋อยังมีติดอยู่บ้าง
มีร่องรอยอยู่บ้าง
<laughs> ร่องรอยนมเลย
แล้วก็มันจะมีขนข้างนม กระเฉดใช่ไหมไอ้นี่ไม่มีขน
<laughs> สังเกตนะ กระฉุดไม่มีขนเลยเหรอ
ไม่มีขนครับ
แสดงอย่างนี้ถ้าว่ากระฉุดนี่คือตัวผู้กระเฉดคือตัวเมียใช่ไหมมันมีนมเนี่ยไอ้นี่ไม่มีนม
ครับ
ฮะ
ไม่แบ่งอย่างนั้นไม่ได้
นักวิเคราะห์
แล้วใครมีขนข้างนมบ้างอะ
อ้าวทำไมอ่ะ
มีแต่ผู้ชาย
ทำไม ฮะ
ถ้าผู้หญิงมีนี่ก็ถือว่า
อ่ะก็กระเฉดมันมีนมไง
มันลักษณะไม่ดีนะลักษณะต้องห้าม
อ่ะ ก็ไป ฉีดซิลิโคนเนี่ย
ไม่ขนข้างนมเนี่ยนะ
ขนข้างนมเหรอ
อ้าวอาจารย์เคยเจอไหม
ไอ้พวกอกมีขนนี่นะ
ผู้หญิงมีขนข้างนมเนี่ย
ไม่เคยเจอนะ
เห็นไหมเล่าถ้ามีเนี่ยมันกะลีบ้านกะลีเมือง
อัปรีอะดิ
มีคนเป็นเยอะเดี๋ยวไปว่าเขา
เดี๋ยวนี้เหรอ
คืออ้าว
มีเหรอมี
เดี๋ยวถ้าผมพูดไปคนก็จะหาว่าผมเนี่ยรู้จักผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเอ้ยอะไรนะ
อ้า วไปเจอที่ไหนมา พี่อาจารย์ไปเจอที่ไหนมา
ผมเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่กับคนไข้เยอะ
ไม่เป็นไรวันนี้พี่สุธานีไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นไม่ได้ดูไม่ได้ฟังไม่ได้ดู
มันได้เห็นอะไรหลายหลัก เขาเป็นคนเล่าให้ผมฟัง
เอาแล้วไป <laughs> แล้ว
ครับ
มันขึ้นตรงไหนขึ้นตรงไหน
เอ้าบางทีรอบๆหัวนมน่ะมันเกิดเฉพาะผู้ชาย
อ๋อรอบๆของเรามีเขาเห็น มีผู้หญิงมีคน
ผู้หญิงก็คือมีเอ้า
มีเขาเห็น
เราดีแล้วอาจารย์เห็นมากกว่าผม
ไอ้
ผู้ชายถ้าหากว่า ขนขึ้นที่หัวนมนี่เขาว่าดี
ปัญญาดี
ดี
แล้วผู้หญิงขึ้นเนี่ย
ก็ไม่ดี
ยังไม่เคยเจอ
มัน
แสดงว่าพี่เจอน้อยกว่าผม
คือที่คนบอกไม่ดีคือผู้ชายมันระคายปากระคายลิ้นหรือเปล่า
ลูกมันกินนมลำบาก
อ๋อ
ขนมันตามปากเด็กไม่ยอมกินนม
นั่นเลย
เห็นไหม
ผมประมาณนั้น
มันไม่เอา
อะละก็เรื่องนั่นนมคนนะแต่นมกระเฉดเนี่ย
เอ๊ะมันไปคนละเรื่องเลย
ก็อย่าคือท่านผู้ชมอย่าโยงไปหลายเรื่อง
ก็อาจารย์โยงให้เป็นเรื่องเดียวด้วยผมถามว่าเอากระเฉดเนี่ย
ก็ให้ดูว่ากระเฉดเนี่ยมันมีขนข้างนม
เป็นตัวเมียกระฉูดเป็นตัวผู้อย่างเงี้ยได้ปะ
คราวนี้ตัวผู้ไอ้กระชูดเนี่ยนะมันไม่มีขน ไม่มีรากตามข้อแบบกระเฉด
เนี่ยต้องตัวผู้มาไหม
วิธีดูง่ายๆแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเขาบอกให้ถ้าตัวผู้มันมีหนวดนะมีขน
นะครับ คราวนี้มันเหนียวเดี๋ยวนี้ก็มีขายนะมีคนว่าขายแต่คนไม่นิยมกินเพราะว่ามันจะเหนียวกว่าเหนียวเพราะว่าทำไม่เป็นไง
มันเหนียว ทำให้ไม่เหนียวได้เหรอ
เอ้าเวลาจะผัดเนี่ยน็อกน้ำเย็นก่อนคราวนี้คนไม่มีเวลาน็อกนึกกับมันอะ
ทำไงนอกน้ำเบียร์
เอาใส่ตู้เย็นไงเล่า
แช่น้ำเย็นไม่แช่น้ำเย็นให้จัดๆเลยนะ
ใส่ตู้เย็นก็ได้อะ
แช่น้ำแข็งเลยไหม
แล้วก็ ยิ่งดีแล้วเวลาผัดเนี่ย ผัดไฟแดงนะมันจะไม่เหนียว
อ๋อแช่น้ำแข็งนี่นะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ใส่ตู้เย็นก็ได้
แล้วอร่อยกว่ากระเฉด สรรพคุณเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อกระชับคนตัวเหลวๆเนื้อจะแน่น
กำเนิดเหลวนี่นะ
เนื้อจะแน่นหูลงหูรูด
พี่กิน
แต่มันหาซื้อยาก
ดี เอาเดี๋ยวนี้มีคนทำใส่แคปซูลขายแล้ว
โอ้โหพัฒนาเหลือเกินนะ
ใส่แคปซูลซะแล้ว
อะไรก็เอง
กิน คือขี้เกียจทำกับข้าว
แล้วจะไปผัดได้ยังไง
คือขี้เกียจทำกับข้าวไงใส่แคปซูลมันเลย
ใช่ไหม
แล้วมันกินมันก็หมดแล้วถ้าเป็นกระสูบมันก็มัน
มันยังอยู่ตัวยายังอยู่
สารอาหารไม่หมดเลย โอ้
ตัวยาแล้วก็ตัวไฟเบอร์กากใยอะไรมันยังอยู่นั่นแหละ
แล้วสะดือจุ่นกินได้ไหม
แต่ ได้นี่ไงกินแล้วมันก็จะ
หมดเลยเหรอพวกสะดือจุ่นพวกไส้เลือดขาดีด้วยนะ
หายได้ นี่แหละที่เราพูดถึงนี่แหละ
ได้หมดเลยนะ
ครับ
เอาละเอาละ
หรือถ้าหากว่าหากระฉูดไม่ได้กินกระเฉดก็ได้
กินกระเฉดก็ได้
กระเฉดก็ได้กระเฉดยังหาง่ายนะ
โอ้เยอะแยะกระเฉด
เยอะนะ
ครับ
กระเฉดเนี่ยมันอร่อยนะ
แต่เดี๋ยวนี้หากินยากนะเพราะว่าทัวร์จีนมาเข้าเนี่ย
หมดเลย
ทัวร์จีนนี่เมืองจีนไม่มีผักกระเฉดนะครับเขาไปปลูกก็ไม่ขึ้น
อ้าวแล้ว
ถ้าปลูกขึ้นนี่ส่งออกแทนประเทศไทยไปแล้ว
โอ้โหคนมันเยอะ
เอาจริงๆแล้วคนจีนนิยมมากผักกระเฉดเนี่ย
พวก เออ
มาทุกภัตตาคารต้องสั่งผักกระเฉดไฟแดง
เออเฮ้ย
เมืองจีนไม่มีกินเขาต้องมาหากินของแปลกบ้านเรา
เขาเพิ่งเกิดในน้ำนี่ผักกระเฉด
แล้ว ทัวร์จีนมาเที่ยวเมืองไทยเยอะ อะไรอย่างเงี้ย
มากินผักกระเฉดนี่นะ
ผักกระเฉด
เขาพยายามเข้าห้องแลบเพาะพันธุ์อะไรต่ออะไรเพื่อปลูกในจีนปลูกไม่
ไม่ขึ้น
อร่อยที่สุดอะไรรู้ป่ะ
ขึ้นนะ ต้องเมืองไทย
อะไร
หนึ่งเอามาจิ้มน้ำพริก
เออ
สองกินกับแกงเผ็ด
แล้วก็ต้มกับ
แกงส้ม
ไม่ต้องแกงเผ็ดที่ไม่แกงส้มไม่
กิ
ต้องไปแกงส้มเลย
นผักเคียงเป็นผักเคียง
เป็นผักเคียงคุณเอ้ย
ไม่ใช่ผักหลักนะครับ
เหรอ
แล้วถ้าหากว่าคนกินแกงปลาไหลนะ
เป็นไงเป็นไง
แกงปลาไหลนะมันมีขมิ้นขาวอยู่ข้างในด้วยนะ
ครับ
เออ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะรสเผ็ดๆหน่อยนะ คลุกกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแก้มด้วยผักกระเฉดนะ
เป็นไงเป็นไง
สุดแสนจะอร่อย
มันแล้วมันกรอบเลย
มันหมอยมันโอ้มันบอกไม่ถูกอ่ะ
เหรออร่อยฉันบอกไม่ถูกเลย
ใช่
แม่เพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว
อ้าวทำไม
แต่ก่อนนี้มันมีอยู่เจ้าหนึ่งขายข้าวแกงคนมีอายุแล้ว
เออ
ใส่แกงมาในหม้อดิน
ครับ
หน้าสนามม้านางเลิ้ง
เออเออ
ก่อนที่นักเล่นม้าจะเข้าไปต้องมากินของแกหมด
อ๋อพี่เคยเข้าสนามม้ามาพี่เลยรู้ดีแล้วเป็นไงหมดเกลี้ยง
อ๋อ โอ้โห
มันไม่แพง
ไม่
มันไม่แพงแล้วของแกแช่เอาไว้เลยกระถินเอ่ยกระเฉดเอ่ย
อ๋ออย่างนี้นะถ้าเป็นผักเคียงอย่างเงี้ยแนะนำว่าใช้กระฉูดจะดีกว่า
นะ
กระชูดดีกว่า
กระฉูดดีกว่าใช่ไหม
ดีกว่า แล้วราคาในท้องตลาดมันกลับถูกกว่านะเพราะคนไม่นิยมกินคือไม่รู้คุณค่าไง
แช่น้ำแข็ง
มันมีขายดิ
มีแล้วครับ
มีแล้วพี่ต้องไปหาใหม่
มีแล้ว
ไม่มี
มีลองไปถามบ่อยๆเดี๋ยวเขาต้องหามาเพราะมันหาง่ายมากอยู่ริมถนนก็มี
พี่ไปหา ขึ้นบนบกไม่ได้ขึ้นในน้ำ
ครับ
ผักกระฉูดเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เออ
ในน้ำก็อยู่ได้บนบก
มันออกมาเหมือนก็เฉดเลยเหมือนก็เฉดเลย
เหมือนกันมันทนทานมาก
ใบเบยเหมือนกันเลยนะ
ที่บ้านผมขึ้นเป็นต้นเลย
ใบเหมือนกันเลย
เหมือนกันเหมือนทุกอย่าง
อ๋อ
อ๋อมันตายไปยอดเลยเลย
ดอก ดอกสีเหลืองๆครับแล้ว
มันตายไปยอดเลยมั้ย
มันเลื้อยนี่
ขึ้นเป็นต้นเลย
เออ
นะครับถ้าเราปลูกให้มันเป็นต้นแต่จะให้มันเลื้อยมันก็ทำได้มันก็เลื้อยได้
ก็เลื้อย เออมันเก่งให้มันเลื้อยก็ได้
มันเป็นพันไม้เลื้อยก็ใช่
ก็ใช่ปลูกให้เป็นต้นก็ได้
ไม้พุ่มก็ได้เออ
ผักกระฉูด
ครับ
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นเดี๋ยวพอ
ถ้าจะต้องไปทดสอบ
เออพี่เพราะไปเพิ่งมีคนชอบลองอ่ะพี่ลองไปลองดู นะ
ครับ
ผมมันชอบลองทั้งนั้นอ่ะขอให้ส่งมา
<laughs>
มีเปล่ามีให้ลองไหม
เดี๋ยวเอาไว้เมนูของอาจารย์ที่ว่ามานะเอาไว้เดี๋ยวไปเปิด ไปเปิดเขาเรียกอะไรตั้งวงกันที่สวนกำแพงแสนนะที่นั่นสารพัดสมุนไพรอยู่ที่นั่น
เออ
ครับ
พาไปเลยพาไปตั้งวงเลยลอง
พานั่นแหละเก็บผักกระโฉดกินเลย
เอาก็ฉูดกระเฉดเอามา
ผัดผักกระฉูดนะ
สดสด สดจากต้นเด็ดมายางหยดติ๋งติ๋งอะไรแบบนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้วจะผัดพวกนี้ต้องไฟร้อนๆนะตีกระเทียมให้ดีๆ
อืม
ครับ
พริกขี้หนูหน่อยหนึ่งพริกนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไอ้เต้าเจี้ยวหอมๆดีๆหน่อยนะ
ใส่ลงไปเลย เลยเท่านั้นนะ เดี๋ยวพี่พูดแล้วผมอดไม่ไหวนี่8
อ่า
โมงผมจะเข้าไปกินข้าวแล้วครับผมเก่งกาจจงใจพระ
ผมประสานสินจารุครับ
ผมสุทธิวัฒน์คำภาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปานายิโกปัจจตัง เวทิตัพโพ วินยูหิติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสัง